สวัสดีครับ ผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับ นี่คือแสงจากโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับผมนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมจากแบรนด์ จี ที อาร์ นะครับซึ่งเป็นระบบ Bi LED แล้วนะครับผมอ่าฮะจากแบรนด์คุณภาพเลยครับแบรนด์ จี ที อาร์ นะครับกับ รุ่น จี สามสิบห้า Premium Laser นะครับผมตัวนี้กำลังขับเนี่ยสูงอยู่ที่ ห้าสิบห้าทับหกสิบห้า วัตต์เลยนะครับผมค่า K อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย เค นะครับผมอันนี้คือแสงจากโปรเจคเตอร์เพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะครับ คือแสงเพียงแค่หนึ่งลูกเองนะครับเห็นไหม เนี่ยครับ หนึ่งลูกนะให้ดูตรงนี้ก่อน นี่เพียงแค่หนึ่งลูกนะครับอีกลูกหนึ่งยังไม่ได้เปิดนะครับข้างนู้นอันนี้ผมเปิดแล้วนะครับเห็นไหม อ่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้มาพร้อมนวัตกรรมใหม่หลายอย่างครับเช่นเป็น Bi LED แล้วนะครับผม อ่าเป็นชิป เป็นชิปในการส่องสว่างใช้ชิป LED นะครับผมแล้วก็ อ่าเป็นเลเซอร์ตัวใหม่นะครับ แถมยังเป็นเลนส์ชนิดใหม่เลนส์ที่ที่มาเนี่ยจะเป็น เป็นเลนส์ขนาดสามนิ้วนะครับผมแต่คราวนี้เนี่ย เลนส์ตัวนี้จะเป็น จะเรียกว่ายังไงดีอ่าน่าจะเรียกว่า red ก็ได้นะหรือจะเรียกว่า purple ก็ได้นะหรือ แดงหรือม่วงนั่นเองนะครับเพราะตอน ตอนปิดไฟเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงครับ แล้วก็ขอบเนี่ยจะเป็นสีเหลืองคล้ายคล้ายคล้ายๆของออซูมที่เคลือบสารโพลาไรซ์มานะครับ แต่ตอนนี้มันมองไม่เห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าก็จะประมาณนั้นเลยคือมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสว่างเรื่องของเลเซอร์เรื่องของเลนส์ชนิดใหม่นะครับผมโอ้โหมาครบเลยนะครับโอเคมาดูแสงกันเลยกับระยะไกล เนี่ยครับคือแสงจากระยะไกลของเขา เดี๋ยวผมถอยถอยหลังให้ดูเยอะๆ เนี่ยครับ มันอลังการและก็ยิ่งใหญ่มากนะครับผมความแรง ความเข้มแล้วก็ความคมความกว้าง มาครบเลยครับทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับทั้งขาวทั้งอวบทั้งเต็มนะครับผมมาแน่นๆเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยตัวนี้ นะครับ คัตออฟกว้างมากนั้นแล้วคราวนี้ดูความกว้างเขาคือมันมันกว้างไปมันกว้างไปครับแต่ว่าความกว้างของเขาเนี่ยพอมันกว้างไปแล้วข้างๆมันไม่ไม่บางนะครับ ข้างๆก็เข้มไปด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้มเท่าตรงกลางนะครับแต่มันก็ยังเข้มอยู่ยังถือว่าเข้มดูเนียนตานะครับโปรเจคเตอร์บางตัวเนี่ยคือตรงกลางแน่นครับแต่ด้านข้างไม่มีเลย <laughs> หรือว่าอาจจะมีแต่ว่าบางนะครับแต่ตัวนี้คือไม่บางนะครับเห็นไหม ไม่บางเลยนะครับ ด้านข้างดูดีมากนะครับ ปีกข้างถือว่าทำออกมาดี แล้วลงพื้นครับ ดูลงพื้นแน่นๆ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูเรื่องของความลึกบ้าง เดี๋ยวดูเรื่องของความความลึกนะครับ พูดออกไปลาวจะแตกทุกตลอดเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูความลึกบ้างนะ อันนี้คือแสง ที่ยังไม่ได้ยกขึ้นนะ ผมจะยกขึ้น แสงขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ดูที่พื้นครับ ที่พื้นยังไม่ถึงปลายกำแพงเลยครับ เนี่ย หันไปทางไหนก็แรงเข้มนะครับ เห็นไหม เข้มสว่างแรงมากครับ เนี่ย พอลงที่พื้นก็แน่นครับ พอยกขึ้นมันก็มันก็ลึกนะครับ โอ้โห ลึกมากนะครับผม สุดยอดเลยตัวนี้ เนี่ยครับ สุดยอดจริงๆครับ กับเจ้า จี สามสิบห้า Premium Laser ตัวนี้นะครับผม สุดยอดมากๆเลยนะครับ โอเค สุดยอดมากๆเลยตัวนี้นะ ผมว่ามันเจ๋งมาก คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูคัตออฟใกล้ๆแล้วกันนะครับ หวังว่ากองเชียร์ผมจะไม่ได้ยิน ผมจะย่องไปนะครับ อย่าเสียงดัง ท่านผู้ชมก็อย่าเสียงดังนะครับ ใครเสียงดังคนนั้นแพ้โอเค พ้นแล้วครับ <laughs> โอเคครับ อ่ะ คราวนี้ <coughs> ระยะไกลพอสมควรนะ น่าจะมี หกสิบเจ็ดสิบ เมตรได้หูนะ อยู่นู่นเลย <laughs> นะครับ อันนี้ผมยังเดินไม่สุดเลย โอเคครับ ให้ดูตรงกลางก่อน เห็นแสงตรงกลางไหม คัตออฟ คือที่มันมันตกเนี่ย มันยังคมเข้มเลยครับ ยังคมเข้มชัดอยู่เลย เห็นไหม แล้วเป็น blue cut off สวยมากนะครับ สวยมากๆเลย แล้วกว้าง กว้างไปสุดนู่นเลย กว้างใหญ่ไพศาลนะครับผม <laughs> และอีกข้างนึงครับ อีกข้างนึงก็เช่นกัน กว้างไปจนสุดเลย มันยังเหลือนะ แต่มันสุดกำแพงก่อนนะครับ มันสุดตัวอาคารก่อนนะครับ โคตรกว้าง โคตรแรง โคตรไกล สุดยอดมากๆเลย โอ้โห แล้วแน่นมาก แล้วดูตรงกลางครับ ตรงกลางมันจะมีแสงเป็นเหลืองๆแดงๆปนมาอยู่ก็คือเลเซอร์ของเขานะครับ นะฮะ ชิปหลักก็คือส่องแสงสีขาวออกมา ส่วนชิปรองเนี่ยที่เป็นเลเซอร์ก็ส่องแสงสีเหลืองออกมานะครับ ผสมกัน ค่า K ก็ตกอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย เค นะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะ ระยะไกลนะครับ สุดยอดเลยนะครับ กับตัวนี้ พอมองกลับไปก็เห็นโปรเจคเตอร์ฉายแสงมา เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้าง อันนี้แสง cut off ที่มาตกฝั่งกำแพงด้านข้างนะ ดูเดินเหลือ <laughs> เหลือมากครับ แล้วคราวนี้ดูด้านข้างครับ พอเราดูด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าแสงที่พุ่งออกมาเนี่ยเห็นชัดเป็นลำเข้มอย่างนี้เลยนะครับ เห็นได้ชัดเจนมากนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงกลางบ้างเนาะ อย่าเสียงดังนะ ดูตรงกลางครับ ตรงกลางก็จะเห็นว่าเห็นมีไฟดวงหนึ่งเปิดทิ้งไว้ เฉยๆนะครับ ไม่มีแสงเข้ากล้องไม่ฟุ้ง ไม่กระจายไม่แยงตาแน่นอนนะครับ ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นโปรเจคเตอร์คุณภาพดีนะครับ อ่าโอเค เห็นไหมด้านข้างก็เห็นว่าแสงพุ่งออกมาเป็นลำชัดเจนมากนะครับ โอเคกล่องเชียร์ผม ผ่านแล้วนะครับ <laughs> ไม่ ไม่รบกวนนะ โอเคมาดูด้านข้างบ้าง ด้านข้างก็จะเห็นว่า เห็นลำแสงไหม เดี๋ยวเดินไปใกล้ครับ ลำแสงพุ่งออกมาอย่างนี้เลย ชัดมาก นะครับผม สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวขอเลื่อนตัวนี้ไปข้างหน้านิดนึง อ่าเดี๋ยวผมจะเอา ระยะไกลเนาะ ก็เดี๋ยวจะบังให้ดูแล้วกัน อันนี้คือเลเซอร์ของเขานะครับ กับระยะไกล เลเซอร์ก็ แรงใช้ได้เลยนะครับ พอสมควรเลย นี่คลิปหลัก แบบไม่มีเลเซอร์ แบบมีเลเซอร์ ไม่มี แบบมีนะครับ เห็นไหม มันก็ผสมสีกันได้อย่างลงตัวนะครับ คราวนี้เรามาดูไฟสูงกันบ้าง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ต่อไฟสูงแป๊บหนึ่ง โอเคครับ นี่คือไฟสูงของเขา โอเค ไฟสูงก็จะเห็นไหมครับ สว่างแล้วแน่นมาก แน่นจริงๆครับ แน่นจริงๆ แน่นแน่นแน่นเลยไฟสูงแรงมากนะครับผม อ่า โอเคนะ นี่คือไฟสูงเราถอยหลังให้ดู พอเราถอยหลังนะครับผม ก็จะเห็นว่ายิ่งถอยยิ่งเห็นความกว้างของเขา ความใหญ่ของเขามันเนืองแน่นมากครับ ไฟสูงแรงมาก <laughs> แรงจริงนะครับ ไฟต่ำว่าแรงแล้ว ไฟสูงก็แรงอีกนะครับผม สุดยอดจริงๆ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิด คราวนี้เดี๋ยวจะเปิดสองข้างให้ดูนะครับ พร้อมกัน อ่าโอเคครับ นี่ก็คือผมเปิดสองข้างแล้วนะครับ ให้ดูท่านหน้าก่อนเนาะ เนี่ยครับ เปิดสองลูกแล้วนะครับผม คราวนี้เนี่ยพอเราเปิดสองลูกครับ อันนี้ผม ตั้งให้มันเหมือนจำลองเหมือนเปิดไฟหน้าจริงๆเลยนะครับ เรามายืนดูตรงกลางก่อน ก็จะเห็นว่าพอเปิดสองข้างแล้วมันจะแน่นมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองดับข้างนึงให้ดูก่อน ดับหนึ่งข้างครับ เปิดสองข้าง ดับหนึ่ง เปิดสองใช่ไหมครับ พอเราเปิดสองข้างเนี่ยมันจะเพิ่มความแรง เข้าไปอีกเท่าหนึ่งเลยนะครับ ดังนั้นก็สว่างแน่นกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมกับไฟต่ำนะฮะ เห็นไหมยิ่งถอยยิ่งให้ยิ่งเห็นความกว้าง ความแรงความชัดนะครับ กับ GTR จี สามสิบห้า อ่า Premium Laser ตัวนี้นะครับผม ดูความกว้างความแน่น โหทั้งใหญ่ทั้งยาวจริงๆครับ ครบเลยนะครับผม สุดยอดจริงๆฮะกับ จี สามสิบห้า ตัวนี้นะครับ โอเค คงอยากเห็นไฟสูงพร้อมกันแล้วเนาะเดี๋ยวลองดูเนาะ ลองต่อไฟสูงดูนะครับ โอเคครับ นี่คือไฟสูงสองดวงพร้อมกัน แรงไหม <laughs> แรงถูกใจไหมครับผม ผมว่ามันสุดยอดมากๆเลยนะครับ กับ จี สามสิบห้า Premium Laser ตัวนี้นะครับ ดู สว่าง คือมัน <coughs> ต้องบอกว่าไฟสูงของเขาเนี่ย มันทะลุทะลวงมากครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึง อ่า ไม่รู้มือถือผมมันซูมได้ไหมอ๋อ ซูมได้ครับ พอซูมเข้าไป เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมปรับกล้อง <laughs> เออไม้กันสั่นมันไม่ค่อยนิ่งอ่ะ พอซูมเข้าไปครับ มันเห็นทะลุทะลวงต้นไม้เลยนะครับผม แต่ในกล้องมันจะ ไม่ค่อยชัดเลยนะในที่ผมยืนดูเนี่ย คือมันทะลุทะลวงเห็นเห็นต้นไม้ต้นข้างหลังได้เลยนะครับผมสะดวกมัน มันชัดมากนะครับผมสุดยอดเลย นะครับดูเข้าไปใหม่ดิ เนี่ย แต่ในกล้องมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ โอเค กับ จี สามสิบห้า เอ่อ Premium Laser ตัวนี้ครับ มันสุดยอดจริงๆ สุดยอดมากๆเลยกับนวัตกรรมใหม่ ใหม่ถอดด้ามใหม่ทุกอย่างเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับมาที่ ไฟต่ำกันบ้าง ข้างเดียวแล้วกันเนาะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับกับ GTR จี สามสิบห้า Premium Laser ตัวนี้ครับ อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดถ้าอยากจะสั่งของไปติดตั้งเองก็ได้เช่นกันนะครับผม ถ้าสนใจโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ ส่วนลูกค้าที่อยากจะนำรถเข้ามาติดตั้งก็รบกวนนะครับผม มัดจำล่วงหน้าครับ นัดวันนะครับผมแล้วก็นำรถเข้ามาติดตั้งได้เลยนะครับผมต้องย้ำตรงนี้นิดนึงนะ ว่าทำไมถึงต้องมัดจำเพราะว่ามันมีคนทำเสียไว้นะครับผมเรื่องของการ นัดแล้วไม่มานะครับนัดลมก็ได้คิวลมไปแล้วกันนะครับ แต่หลายๆคนก็ก็อันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง เรื่องของการนัดลมเนี่ยอธิบายไปหลายวิดีโอแล้วแต่คราวนี้เนี่ย มันจะมีกลุ่มลูกค้าที่ไม่เป็นไร วันนี้ใช่ไหม ปุ๊บไม่มาจำเข้ามาเลยก็มีเหมือนกันก็สามารถเข้ามาเลยได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่า วันนั้นนะผมมีคิวอยู่ก็คงจะทำให้ไม่ได้ก็ต้องแจ้งอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมทำสองคันรับรองครับ คงไม่เสร็จทั้งสองคันครับผมคงหน้ามืดเป็นลมไปก่อนนะฮะ <laughs> นะครับผมดังนั้นก็ นัดวันกันจะดีมากครับมาเพื่อความแน่นอนป้องกันความผิดพลาดด้วยนะครับผมแล้วก็ผมจะได้มีสมาธิในการ ทำงานนะครับก็คือสมาธิมุ่งไปที่รถคันเดียวเลยนะครับจะได้งานจะได้ออกมาสวยเหมือนอย่างที่เห็นในรีวิวที่แล้วแล้วมานะครับก็คือ ก็พยายามทำให้สวยที่สุดนะครับทำตาม ทำตามความสามารถที่มีอยู่นะครับผม ก็อยากให้ นัดล่วงหน้าแล้วก็มัดจำนิดหน่อยใช่ครับที่ให้มัดจำอีกข้อหนึ่งก็คือเพื่อเป็น เป็น เพื่อให้ผมมั่นใจนะครับว่าวันนี้ต้องจะมีงานนะ จะไม่รับรถคันอื่นเลยนะครับผมจะไม่รับรถคันอื่นเลยรับรถคันนั้นคันเดียวคันที่เรานัดกันไว้นั่นแหละนะครับผมอ่าสำหรับคนที่อยากสั่งของไปตั้งเองเนี่ยก็ ก็แจ้งรถแจ้งรุ่นมาก่อนเลยนะพิมพ์ไลน์มาจะดีมากครับ พิมพ์ไลน์มาเลยนะ ก็ถ่ายรูปรถมาแล้วก็แจ้งว่าเป็นรถรุ่นนี้รุ่นนี้เครื่องเท่านั้นเท่านี้นะครับผมผมก็จะบอกว่ารถรุ่นนี้ ไปโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะจะติดตั้งง่ายหน่อยถ้าไปตัวนี้จะยากหน่อยนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะอ่าถ้าไปตัวนี้แล้วขยับงบขึ้นงบขึ้นมาอีกนิดนึงดีกว่าไหมได้ตัวนี้แล้วอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นคนแนะนำได้นะครับแนะนำแนะนำเองแล้วก็ เรื่องของงานติดตั้งเนี่ยก็จะเป็นคนแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับผมนะไม่ต้องกังวลนะฮะขอแค่มีวิชาช่างนะครับผมก็แนะนำได้ว่าถ้าสั่งไปติดตั้งเองเนี่ยถึงขั้นตอนนี้แล้วต้องทำ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าขี้เกียจผมก็แนะนำว่า ถ้าจะไปหนึ่ง สาม สี่ ห้าเลยไหมนะครับผมผมก็จะเป็นคนแนะนำว่าตรงนี้ไม่ควรนะอะไรเงี้ยครับตรงนี้ควรจะตามขั้นตอนจะดีที่สุดนะครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปพักแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากเจ้า GTR G สามสิบห้า Premium Laser ตัวนี้ด้วยนะครับผมโอเค กับคุณภาพนะครับผมจากแบรนด์คุณภาพเลยนะครับที่มาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่หลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ Bi LED นะครับผมเรื่องของเลนส์ชนิดใหม่นะครับผม นะฮะใหม่มากครับใหม่จนผมไม่รู้ว่าต้องเรียกว่าเลนส์อะไรนะครับผมแล้วก็กำลังวัตต์ที่โคตรแรงครับที่อยู่ที่ ห้าสิบห้าทับหกสิบห้า วัตต์เลยนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับผมแล้วเจอกันสวัสดีครับ